สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับทีมงาน Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ โดยผมพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ Toshiba กันมาแนะนำนะครับ เป็นทริคง่ายๆสำหรับหลายคนที่มีปัญหานะครับ หลอดไฟส่องสว่างหน้าเครื่องมันแยงตาตอนที่เรานอนตอนกลางคืนนะครับทำไมหลอดไฟถึงสว่างจ้ามากเหลือเกินนะครับ ผมมีทริคง่ายๆนะครับ จะมาแนะนำวันนี้เราสามารถปรับระดับความสว่างของหน้าจอแสดงผลได้นะครับสำหรับปัญหานะครับที่พบกันก็คือหลอดไฟส่องสว่างหรือนะฮะหลอดแสดงการทำงานมันสว่างมากเกินไปในตอนกลางคืนนั้น สามารถที่จะปรับลดหรือปิดได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับเริ่มจากเรานำรีโมทมานะครับ กดปุ่มพัดลมที่รีโมทค้างไว้นะครับสามวินาทีจนหน้าจอขึ้นคำว่า D นะครับอาจจะห้อยท้ายมาเป็น D หนึ่ง สอง หรือ สาม ก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปลี่ยนด้วยการกดปุ่มลดอุณหภูมิแล้วก็ชี้ไปที่แอร์นะครับ เปลี่ยนจาก ดี สาม นะครับเป็น ดี สอง ดี ศูนย์ หรือ ดี หนึ่ง เราจะเห็นว่าหลอดไฟนั้น มันก็จะเปลี่ยนสถานะจากสว่างมากสุดนะครับลดระดับลงมานะครับ ค่อยๆหรี่ลงมาจนระดับที่หลอดไฟนั้นปิดสนิทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ ว่าต้องการที่จะโชว์หลอดไฟนั้นหรือไม่นะครับ หรือจะแค่หรี่นะครับ ลูกค้าสามารถเซตปิดแล้วก็ปรับขึ้นมาใหม่ตามความต้องการได้เลย แต่ในตอนที่ลูกค้ากดนะครับ ปุ่มแฟนค้างไว้นั้นนะครับ ต้องรีบกดสั่งงานเพื่อเปลี่ยนระดับของแสงนะครับ หากเราไม่กดอะไรเลย มันก็จะกลับมาสู่โหมดทำงานปกตินะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆในการปรับลดแสงหน้าจอแสดงผลนะครับ เพื่อทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าทุกท่านจะนำทริคตรงนี้กลับไปใช้งานที่บ้านของท่านนะครับสำหรับการปรับลดเพิ่มแสงหรือปิดนะครับของเครื่องปรับอากาศ Toshiba นั้นทำได้ง่ายเพียงนิดเดียวนะครับหวังว่าทุกคนจะใช้ข้อมูลจากตรงนี้ไปปรับใช้กับที่บ้านของตัวเอง และทำให้นอนหลับได้สบายมากยิ่งขึ้น พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ